สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะมาแสดงวิธีการคิดเรื่องการลบแบบมีการกระจายให้นักเรียนดูนะคะ ข้อนี้นะคะ จะมีตัวเลขก็คือ 59,301 นะคะ ลบกับ 48,616 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องมาตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะคะ ในแต่ละหลักตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่นนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักด้วยนะคะว่าฝั่งนี้ก็คือจะเป็นตัวตั้งนะคะ 48,616 จะเป็นตัวลบนะคะ ทีนี้เรามาลบเลขทีละหลักกันเลยค่ะ 1 นะคะ ในหลักหน่วย ลบกับ 6 ในหลักหน่วย ลบได้ไหมคะ 1 ลบ 6 ลบได้ไหม ตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ต้องทำอย่างไรคะ จะต้องกระจายตัวข้างหน้ามานะคะ จะต้องกระจายตัวทางด้านซ้ายมือเสมอนะคะ แต่ทางด้านซ้ายมือนี้นะคะ ไม่มีตัวเลขนะคะ ไม่มีค่าที่จะให้เรากระจายมาได้นะคะ ก็จะต้องไปกระจายฝั่งต่อไปนะคะ เลขต่อไปทางซ้ายมือไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มากระจายที่เลข 3 นี้นะคะ 3 อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือเป็น 300 นะคะ เรากระจายมาก็จะเหลือ 200 นะคะ ทีนี้กระจายมาให้หลัก 10 กระจายมา 100 นะคะ หรือว่า 10 10 กระจายมา 100 นะคะ กระจายมา 100 หรือว่า 10 10 นะคะ แต่เอาไปให้ 1 นะคะ เอาไปให้ 1 ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็คือ 1 10 ก็คือเอามาให้ 1 เนี่ย 10 นะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ จาก 100 เอามาให้ 10 เหลือเท่าไหร่คะ ตำแหน่งนี้ก็เหลือ 90 นะคะ อันนี้คุณครูอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เอามาให้ 1 นะคะ จาก 100 นะคะเดี๋ยวคุณครูเขียน 100 ก่อน เพราะว่าได้มาจากการกระจายของ 2 ของ 200 นะคะ เอามาให้หลัก 10 เอามา 10 10 ก็คือเอามา 100 นะคะ แต่จะต้องกระจายไปให้หลักหน่วย กระจายไปให้หลักหน่วย 1 10 ก็คือกระจายไปให้หลักหน่วย 10 นะคะ แสดงว่าเหลือ 90 นะคะ 1 ตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ได้มาแล้ว 1 10 ก็คือ 10 10 หน่วยบวกกับ 1 ก็เป็น 11 นะคะ ตรงนี้เข้าใจนะต่อไปค่ะ 11 ลบ 6 เหลืออะไรคะ 11 ลบ 6 เหลือ 5 นะคะ 90 นะคะ 90 ลบ 1 ในที่นี้ก็คือ 10 นะคะ เพราะเขาอยู่ในหลัก 10 นะคะ 90 ลบ 10 หรือเราจะคิดว่า 9 ลบ 1 ก็ได้นะคะคุณครูจะคิดได้ดู 2 แบบนะคะ 90 ลบ 10 เหลือ 80 นะคะ แต่เวลาเราเขียนเราเขียนแค่เลข 8 นะคะ เลข 0 เราไม่ต้องเขียนลงไป เพราะเขาอยู่ในหลัก 10 อยู่แล้วนะคะ หรือเราจะคิดแบบนี้ก็ได้ค่ะ 9 ลบ 1 นะคะ 9ลบ1เหลือ8นะคะเข้าใจนะ ต่อไปค่ะ2ลบ6ลบได้ไหมคะ200ลบ600ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ก็จะต้องไปกระจายนะคะเลขในหลักพันมานะคะกระจายมานะคะก็จะเหลือเท่าไหร่คะจาก 9,000 ก็จะเหลือ 8,000 นะคะกระจายมาให้หลักร้อยเท่าไหร่คะ กระจายมาให้หลักร้อยเท่าไหร่คะ10ร้อยนะคะก็คือกระจายมาให้ 1,000 นะคะตรงนี้มีอยู่แล้ว200กระจายมาให้ 1,000 ก็จะเป็น 1,200 นะคะอันนี้นักเรียนเข้าใจไหมเอาใหม่นะ ตอนแรกนะคะเลขหลักพันนะคะจะเป็นเลข9อยู่ถูกไหม จะต้องกระจายมาให้เลข2ตรงนี้นะคะที่อยู่ในหลักร้อยเพราะว่าเขาไม่สามารถลบกับ6ได้ไม่สามารถลบกับ6ได้นะคะ6ในที่นี้มีค่าเท่ากับ600ตรงนี้เข้าใจนะ ทีนี้พอกระจายมาให้เลข2แล้วนะคะ ฝั่งนี้ เลข9เนี่ยก็จะกลายเป็นเลข8นะคะเพราะว่าลดกระจายไปให้ 1,000 ก็จะต้องเหลือ 8,000 นะคะกระจายมาให้เลข2เนี่ย1 1,000 หรือเราจะเรียกว่า10ร้อยนะคะ ทีนี้ กระจายมาให้ 1,000 เสร็จแล้ว แต่ของเดิมเนี่ยมีอยู่200ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ 1,200 นะคะอ่ะครูเขียนให้ละเอียดเลย กลายเป็น 1,200 นะคะ 1,200 ลบ 600ตำแหน่งนี้เลข6นี้ก็คือ600นะคะ600 1,200 ลบ 600เหลือเท่าไหร่คะก็เหลือ600นะคะแต่เราเขียนแค่เลข6 0 0 2ตัวเราไม่ต้องเขียนลงไปเพราะว่าเขาอยู่ในหลักร้อยเข้าใจไหมคะ หรือเราจะคิดว่า12ลบ6ก็ได้นะคะก็เหลือ6นะคะ อ่ะต่อไปค่ะ8 8,000ลบ 8,000 เหลือ0นะคะ5ลบ4เหลือ1นะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลืมใส่ เครื่องหมายจุลภาคหรือว่าลูกน้ำนะคะเวลาหลักในการใส่นะคะเราจะต้องนับมา3ตำแหน่งนะคะนับตั้งแต่หลักหน่วย10ร้อยนะคะพอได้หลักร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ใส่จุลภาคหรือว่าลูกน้ำด้วยนะคะ ทีนี้นะคะอันนี้คุณครูจะแสดงวิธีละเอียดเลยก็คือลบทีละหลักหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะคะลบลบแล้วก็กระจายไปเรื่อยๆนะคะอธิบายแบบละเอียดมากนะคะ เวลานักเรียนทำนะคะก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายอีกแบบหนึ่งให้ดูนะคะ ก็คือ59,000อันนี้ถูกแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะ นี่59,301นะคะ ลบกับ48,616เวลานักเรียนทำนะคะนักเรียนทำแบบนี้นะ1ลบ6ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะเราก็ต้องไปกระจายเลข0มานะคะ เลข0อยู่ในหลัก10นะคะ ไม่มีตัวเลขให้กระจาย ไม่มีค่าไม่มีเลขนะคะ เราก็ต้องไปกระจายในหลักร้อยมาให้นะคะ หลักร้อยก็จะเหลือ200นะคะ กระจายมาให้หลัก10นะคะ กระจายมา100นะคะ กระจายมา100แต่จะต้องกระจายไปให้หลักหน่วยอีก10แสดงว่าเหลือ90หรือว่าเหลือ9นะคะ ตรงนี้เข้าใจนะเขาอยู่ในหลัก10แต่เขามีค่า90นะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะเมื่อกี้กระจายมาให้10แล้ว แต่มีอยู่ในหลักหน่วยอยู่1ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ10บวก1ก็กลายเป็น11 11ลบ6เหลือ5นะคะ9ลบ1เหลือ8นะคะ9ในที่นี้ก็คือ90 1ในที่นี้ก็คือ10นะคะ90ลบ10ก็คือเป็น80นะคะ แต่เราใส่แค่เลข8เพราะว่าเขาอยู่ในหลัก10อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ2ลบ6ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายในหลักพันมานะคะ กระจายมาแล้วนะคะ จาก 9,000 ก็จะเหลือ 8,000 นะคะ กระจายมาให้ เลข2ตรงนี้นะคะ กระจายมา 1,000 นะคะ กระจายมา 1,000 นะคะ 1,000 บวกกับ200ที่มีอยู่แล้วก็กลายเป็น 1,200 นะคะ หรือว่าเราเขียน12ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น 1,200 นะคะ เพราะกระจายมา 1,000 บวกกับ200ที่มีอยู่ก็กลายเป็น 1,200 ลบกับ600 6ตำแหน่งนี้ก็คือ600นะคะ 1,200 ลบ600ก็จะเหลือ600นะคะ หรือ12ลบ6ก็จะเหลือ6นะคะ 1,200 ลบ600จะเหลือ600แต่เราใส่แค่6เลข0 2ตัวเราไม่ต้องใส่เพราะก็อยู่ในหลักร้อยอยู่แล้ว ตรงนี้เข้าใจนะ ต่อไปค่ะ 8,000 ลบ 8,000 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ0นะคะ 50,000 ลบ 40,000 เหลือ 10,000 นะคะ แล้วก็ใส่จุลภาคหรือว่าลูกน้ำนะคะ1 2 3นะคะ นับมา3ตำแหน่งก็คือหลักหน่วย10ร้อยแล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคหรือว่าลูกน้ำนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ นี่นะคะ แบบแรกเมื่อกี้นะคะ คุณครูจะอธิบายแบบละเอียดเลยนะคะ กระจายมาเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ แบบนี้คุณครูก็จะอธิบายซ้ำไปอีกทีนึงนะคะ เวลานักเรียนตั้งตัวยืมนะคะ ตัวที่นักเรียนไปกระจายมานักเรียนเขียนเลขแบบนี้นะคะ จะไม่เขียนเป็น90จะไม่เขียนเป็น 1,200 นะคะ จะไม่เขียนเป็น 8,000 นะคะ แต่ข้างบนเนี่ยคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าเขาคิดแบบนี้นะคะ และเดี๋ยวค่อยเจอกันตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างข้อที่3นะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการลบที่มีการกระจายนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะ จะมี 42,963 ลบกับ 14,249 นะคะ 42,963 เป็นตัวตั้งนะคะ 14,249 เป็นตัวลบนะคะ แล้วเราก็มาเขียนตัวเลขให้ตรงกันแต่ละตำแหน่งนะคะ และก็ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ แล้วก็มาทำการลบได้เลยค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ3ลบ9ลบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะตัวตั้งเนี่ยมากกว่าตัวลบ ก็จะต้องไปกระจายทางซ้ายมือก็คือไปกระจายหลัก10นะคะ กระจายมา1 10นะคะ กระจายมา10นะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ5นะคะ กระจายมา1 10หรือกระจายมา10มีอยู่แล้ว3กระจายมา10ก็เป็น13นะคะ13ลบ9เหลือเท่าไหร่คะ9แล้ว10 11 12 13แสดงว่าเหลือ4นะคะ5ลบ4เหลือ1นะคะ9ลบ2ลบได้ไหมคะ ลบได้เหลือเท่าไหร่คะ เราก็เอา2ไว้ในใจก็ได้นะคะ แล้วเราก็นับเพิ่มไปว่าอีกเท่าไหร่จนจะเหลือ9นะคะ ทีนี้ลองนับดู2แล้ว3 4 5 6 7 8 9นะคะ ก็คือ7นะคะ2ลบ4ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ ก็จะต้องไปกระจายนะคะ ในหลักถัดไปนะคะ ทางซ้ายมือ กระจายมา 10,000 นะคะ ก็คือกระจายมา 10,000 นะคะ กระจายมาให้หลักพันเนี่ย 10,000 นะคะ มีอยู่แล้ว 2,000 นะคะ กระจายมาอีก 10,000 ก็กลายเป็น 12,000 นะคะ ก็จะกลายเป็น 12,000 เดี๋ยวคุณครูจะเขียนแค่12นะคะ ก็จะอ่านว่า 12,000 นะคะ หลักหมื่นก็จะเหลือ3นะคะ หรือเราจะคิดว่า12ลบ4ก็ได้ค่ะ เอา4ไว้ในใจ4แล้ว5 6 7 8 9 10 11 12แสดงว่าเหลือ8นะคะ หรือว่าเหลือ 8,000 นั่นเองนะคะ3ลบ1เหลือ2นะคะ แล้วก็เราก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคนะคะ แล้วก็นับมาเลยค่ะ หน่วย10ร้อยแล้วก็ใส่นะคะ1ครั้ง และขีดเส้นใต้นะคะ นั้นก็เขียนตอบตอบตอบ นะคะ แล้วก็เขียนเลขไทยด้วยนะคะ 28,714 นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายใหม่นะคะ3ลบ9ลบไม่ได้นะคะ จะต้องไปกระจายเลขถัดไปทางซ้ายมือก็คือกระจายในหลัก10นะคะ กระจายมาเท่าไหร่ กระจายมา1 10หรือกระจายมา10หน่วยนะคะ กระจายมา10ของเดิมมีอยู่แล้ว3บวกกันก็กลายเป็น13นะคะ13ลบ9เหลือ4นะคะ หลัก10ก็จะเหลือแค่5 5ในที่นี้ก็คือ50นะคะ50ลบ40ก็จะเหลือ10นะคะ แต่เราใส่แค่1 0เราไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในหลัก10อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ9ลบ2ลบได้นะคะ เราไม่ต้องไปกระจายมานะคะ เราก็ลบกันเลย9ลบ2ก็เหลือ7นะคะ ต่อไปค่ะ2ลบ4ลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้ก็จะต้องไปกระจายเลข4มานะคะ ซึ่งเลข4อยู่ในหลักหมื่นนะคะ กระจายมาให้เลข2ตรงนี้นะคะ กระจายมา 10,000 เลยนะคะ มีอยู่แล้ว 2,000 กระจายมา 10,000 ก็กลายเป็น 12,000 นะคะ แต่คุณครูนะคะจะเขียนเป็น12นะคะ ก็คือมันก็คือมีความหมายเดียว ก็คือมีความหมายเดียวกันนะคะก็คือเป็น 12,000 นะคะ 12,000 ลบ 4,000 นะคะ เพราะว่า4นี้อยู่ในหลักพันก็จะลบ 4,000 นะคะ 12,000 ลบ 4,000 ก็จะเหลือ 8,000 นะคะแต่เลข0 3ตัวครูจะไม่ใส่นะคะเพราะว่าเขาอยู่ในหลักพันอยู่แล้วนะคะต่อไปค่ะ3ลบ 30,000 นะคะลบ 10,000 เหลือ 20,000 นะคะเลข0 4ตัวจะไม่ใส่ไปนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในหลักหมื่นนะคะ ก็จะมีหลักการลบแบบนี้นะคะเรื่องการลบแบบมีการกระจายนะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างข้อที่4นะคะ ต่อไปนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือข้อที่4นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โจทย์ก็จะมีอยู่ว่า 65,401 ลบกับ 26,749 นะคะแล้วเราก็มาตั้งลบให้ตรงหลักนะคะใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่ ขีดแล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ1ลบ9ลบได้ไหมลบไม่ได้ทำยังไงคะไปกระจายหลักถัดไปค่ะหลักถัดไปไม่มีตัวเลขให้กระจายนะคะก็กระเถิบไปหลักถัดไปค่ะหลักร้อยมีนะคะกระจายมานะคะจาก3จาก4ก็เหลือ3นะคะกระจายมาให้หลัก10นะคะกระจายมาให้หลัก10 10 10หรือว่ากระจายมาให้100นะคะตัวนี้ก็จะกลายเป็น100นะคะหรือว่าเป็น กูจะเขียนเป็น10ก่อนนะคะ จะต้องกระจายมาให้เลข1ด้วยนะคะก็คือหลักหน่วยกระจายมา10นะคะจาก100ก็เหลือ จาก100ตรงนี้ก็เหลือ90นะคะหรือว่าเหลือ9นะคะ แล้วก็เขียน9นะคะตรงนี้กระจายมาให้10มีอยู่1แล้วกระจายมา10ก็กลายเป็น11นะคะ11ลบ9เหลือ9แล้ว10 11ก็เหลือ2นะคะ9ลบ4เหลือ5นะคะ3ลบ7ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ก็จะต้องไปกระจายเลขถัดไปนะคะก็คือกระจายเลข5นะคะกระจายมาเท่าไหร่คะกระจายมา 1,000 นะคะ ก็คือ10ร้อยนะคะกระจายมา 1,000 ตรงนี้ก็จะเหลือ 4,000 นะคะ กระจายมา 1,000 นะคะคุณครูจะเขียนเลข1ไว้ข้างหน้านะคะก็กลายเป็น13นะคะ13ตรงนี้อ่านว่า 1,300 นะคะ 1,300 ลบ700นะคะหรือ13ลบ7เหลือเท่าไหร่คะ13ลบ7เอา7ไว้ในใจค่ะ7แล้ว8 9 10 11 12 13ก็คือเหลือ6นะคะ ต่อไปค่ะ 4,000 ลบ 6,000 ลบได้ไหมคะลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายหลักหมื่นนะคะกระจายมา 10,000 เลยนะคะก็คุณครูจะใส่เลข1ข้างหน้านะคะ กระจายมา 10,000 นะคะ ตรงนี้อ่านว่า 14,000 นะคะลบกับ 6,000 นะคะหรือนักเรียนจะคิดว่า14ลบ6ก็ได้ค่ะ 14,000 ลบ 6,000 เหลือเท่าไหร่คะ 14ลบ6เหลือเท่าไหร่คะ เราก็เอา6ไว้ในใจแล้วก็นับต่อไปให้ครบ14ค่ะ6แล้ว7 8 9 10 11 12 13 14ก็คือเหลือ8นะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้เมื่อกี้เหลืออะไรนะเหลือ5ใช่ไหมคะเหลือ 50,000 50,000ลบ 20,000เหลือเท่าไหร่คะเหลือ 30,000นะคะแต่เราใส่แค่เลข3เลข0 4ตัวเราไม่ต้องใส่ลงไปนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในหลักหมื่นอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่อะไรคะใส่จุลภาคนะคะนับเลยค่ะ หลักหน่วย10ร้อยใส่เลยนะคะจุลภาคหรือว่าลูกน้ำนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นใต้2เส้น แล้วก็เขียนตอบนะคะตอบตอบ แล้วก็เขียนเลขไทยนะคะ นักเรียนเขียนให้สวยนะคะตัวเลขเขียนให้ตรงกันด้วยค่ะ เวลานักเรียนตั้งลบนักเรียนต้องตั้งตัวเลขให้ตรงกันนะเวลาเขียนเลขไทยก็ให้คุณครูได้อ่านออกนะคะ ว่าเป็นเลขไหนนะคะก็จะทำประมาณนี้นะคะการกระจายแล้วก็จะกระจายทีละตำแหน่งทีละหลักไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะหวังว่านักเรียนคงจะทำกันได้นะคะเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ